สวัสดีครับผม วันนี้พ่อกับคนพิการสู้ชีวิตตามเคยครับผม วันนี้ มาสวนยางครับ มีแนวสิเว้าหลายอย่างครับ ยางต้นนี้ ออกดีครับเนี่ย ยางอันนี้ประมาณหกมีดครับ จะได้ประมาณประมาณนี้แหละครับ ได้สามถ้วยแบบเต็มๆนี่ถ้วยที่สี่เตรียม ผมจะกรีดประมาณแปดเมตรเก็บขายครับ ต้นนี้มันจะออก ออกดีครับยางต้นนี่ กับพันหกร้อยปกติเขาครับ อาร์ อาร์ เอ็น หกร้อยนี่แหละครับผม อายุยางประมาณสิบ สิบสามปีหรือสิบสี่ปีประมาณนี้แหละครับ ต้นใหญ่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงช่วงนี้นี่ นายุบครับ ช่วงเปิด เปิดนาฝนแรงครับนาฝน น้ำยุบ เลยใส่ปูนแดงมาท่าครับเดี๋ยวผมเอากล้องให้เบิ่งครับผม กล้องให้เบิ่งไกลครับ นี่ครับ เนี่ยช่วงนี้ น้ำจะยุบครับ ใส่ปูนแดงท่าแล้วก็หาย ผมกรีดยาง ต้นนี่จะกรีดมือเว้นมือครับ ถอนออกหลายอีหลีครับ สองมีดครับอยู่นี่อยู่ถ้วยนี่ ถ้วยสำรองไม่อีกแล้วครับ ประมาณกรีดอีกสองมีดก็เก็บขายแล้วครับ ยางแข็งดีพร้อมนะครับ บ่มีน้ำเลี้ยงนะครับยาง ต้นนี่ รู้สึกว่าออกดีครับกรีดก็กรีดปกตินี่แหละครับ หน้ายางอาจจะบ่สวยบ่งามเท่าใดครับผม มือเดียวกรีดเนาะ ผมอยากถามว่าอั่น ถามผู้รู้ครับถ้ายางออก ออกแบบนี้ออกหลายเกินแบบนี้มันสิมีส่วน สิให้ต้นยาง หมดน้ำยางบ่ครับหรือแบบไหนครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยครับ หรือหน้ามันต่ำเนาะต่ำแต่ว่าต้นอื่นก็คือกันนี่แหละครับ ต้นอื่นก็หน้าต่ำกัน แต่ต้นนี้ออกเกินเนี่ย ต้นนี้ออกเกิน บ่แม่นออกน้ำเลี้ยงนะครับยางแข็ง คอมเมนต์บอกผมนะครับผม ถ้ามันออกมากเกิน ผมย่านมันหนาตายไหมครับ หรือว่าตายหนึ่งไหมครับผม ก็บ่ได้ใส่ยาเร่งบ่ได้ใส่หยังนะครับ ใส่ปุ๋ยธรรมดา ส่วนมากตัดหญ้าเอาแบบนี้แหละครับมีแต่ตัดเอาครับ เคมีก็ใส่ปีละเที่ยเทื่อละ ห้าสอบนี่ครับ ปีหนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันยางมันอายุหลายแล้วก็อาจจะออกดีกับบ่รู้จักครับ แต่ว่าเปลือกหนาครับ เกือบนิ้วหนึ่งเลยครับ เกือบนิ้วนิ้วชี้เรานี่เกือบเต็มครับนี่ ถ้านับเป็นเป็นอันเส้นนี่ ประมาณหก หกหุนเขาเอิ้นหกเส้นบ่ครับ นี่ล่ะ หนาอีหลีครับนี่ เกือบเต็มนิ้วมือครับนี่ เปลือกนิ่ม ยางต้นนี่สังเกตเบิ่งเปลือกมันจะนิ่มครับ ก็พันหกร้อยเฮาล่ะครับนี่ แต่ว่าลำต้นบ่สูงครับ บ่ได้แต่งง่าแต่งกิ่งมันแต่เล็กครับ สูงประมาณ จากพื้นไปประมาณสองเมตรปลายๆครับสองเมตรห้าสิบนี่ล่ะ ต้นใหญ่ครับนี่ สองเกือบสามเมตรแล้วครับ ต้นประมาณถ้าวัดรอบต้นประมาณ ประมาณร้อย ร้อยเส้นได้อยู่มั้งครับนี่ แบ่งซี่หน้าได้สบาย หน้าหน้าคืบใหญ่ๆจั่งซี้ ถ้าเป็นแบบนี้หมดสวนนี่ก็สิ ดีครับยางนี่ แต่ว่าก็น่าตายหลายครับ ตายหนึ่งน่าตายหนึ่งหลาย สาเหตุมันก็ออกหลายแบบนี้แหละครับ ส่วนมากโดยมากที่ต้นมันตาย เริ่มต้นผมบ่รู้เนาะ บ่มีประสบการณ์ผมกรีด บางต้น บางต้น ต้นละถ้วย เหลือได้เปลี่ยนถ้วยเฉย ถ้าอายุมันหลายขึ้นนี่ครับ โดยมากพวกที่หน้าตายนี่ สาเหตุนี่แหละครับ ผมคิดว่า ยางออกเยอะเกิน